วิตเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยตำรวจเขาเล่าให้ผมฟังบอกพี่เดไม่ต้องห่วงงานนี้นะครับหลักฐานเรามัดแน่นครับ นะครับเดี๋ยวนะครับแจ้งข้อหาส่งศาลค้านประกันนอนคุก นะครับแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจมาเนี่ยก็เตรียมนอนคุกนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากบรรดาบอสดาราทั้งหลาย ก็เวลาไปหาตำรวจเนี่ยไม่ต้องแต่งตัวดีมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องแบบก็ใส่เสื้อยืดคอกลมเกงขาสั้นไป แล้วก็รองเท้าแตะ แล้วก็นาฬิกาปาเต็กฟิลิปนะครับนะครับแล้วก็อะไรนี่ โรเล็กฝังเพชรแล้วก็อะไร เอ่ออะไรวะริชาร์ดมิลเนี่ยก็ฝากไว้ นะครับฝากแม่ตั๊กไว้เอ้ยไม่ใช่ฝากอ่าฝากอ่าอ่าเลขาแม่บ้านไว้แต่ระวังแม่งจะโกงนาฬิกานะ ก็แต่งตัวใส่เสื้อยืดคอสั้นถ้ามุดผมเป็นทนายความในคดีนี้ผมก็จะแนะนำให้ลูกความใส่เสื้อยืดสีขาวคอสั้น นะครับแล้วก็รองเท้าแตะเพราะว่าของมีค่ามันเอาเข้าไปไม่ได้นะครับแล้วถ้ามียาประจำตัวอะไรต่างๆสมมติเราเป็นโรคปอดเช่นมีมีอาการทางปอดโรคปอดแหกเนี่ยเราก็ เอายาไปคราวนี้ยาจะเอาเข้าเรือนจำได้เนี่ย เดี๋ยวขอแนะนำการใช้ชีวิตในเรือนจำนะครับเราก็ต้องมีใบรับรองแพทย์ นะครับมีเบอร์โทรศัพท์หมอติดไว้เพราะว่าเดี๋ยวเกิดทางเรือนจำเขาต้องขอยาเพิ่มเพราะอยู่ดีๆจะเอายาเข้าเรือนจำไม่ได้นะครับเพราะนั้นก็ฝากว่าการใช้ชีวิตในเรือนจำเนี่ยถามพี่เดนะ ผมเป็นทนายความมาสามสิบเท่าไหร่สาม กูจำไม่ได้ละสามสิบเก้าปีตั้งแต่ปีสองห้าสองแปด นะเป็นทนายความตั้งแต่สองห้าสองแปดตั้งแต่สภาทนายยังไม่มีอำนาจในการออกใบอนุญาตปีนี้ก็เป็นทนายความมาสามสิบเก้าปีก็อายุหกสิบกว่าแล้วกู นะเป็นทนายความแก่ๆ นะความรู้ความสามารถก็ไม่ค่อยเหลือเหลือแต่เขี้ยว นะเขี้ยวก็ไม่ค่อยเหลือเหลือแต่งาเหมือนช้างอ่ะ นะนะตัวบทกฎหมายก็ลืมบ้างไม่ลืมบ้างมาใช้เปิดเราดูเดี๋ยวเวลาจัดรายการก็เปิดให้ประชาชนฟังแต่ขอให้มั่นใจในพี่เดสิ่งที่กูพูดในเรื่องจริง คุก มึงเชื่อกูกูประสานงานกับตำรวจตลอดเวลาแต่กูพูดมากไม่ได้เดี๋ยวคดีก็เสียหาย ตะกี้กับตำรวจก็เพิ่งโทรมาบอกพี่เดขอให้มั่นใจในสอบสวนกลางครับ นะครับมืออาชีพเป็นกลางเคียงข้างประชาชน นะครับสามคำครับผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบอกในงานนี้นะครับคุกอยู่แล้วไม่ต้องห่วงข้อหาเขาแจ้งครบ นะขอให้บรรดาบอสสบายใจได้นะครับจะไม่มีการขาดตกบกพร่อง นะครับนะนะครับแล้วไม่แล้วก็สอบสวนกลางไม่ต้องมายืนหน้าเวทีเหมือนงานบวชงานแต่งนะครับงานนี้ถ้ามีการขาดตกบกพร่องเจ้าภาพต้องขออภัยด้วยไม่มีครับแจ้งครบ เชื่อกู นะครับเชื่อกูนะนะครับตำรวจก็พูดมากไม่ได้แต่กูพูดมากได้เพราะว่าอะไรผมมีหน้าที่เป็นทนายความให้ผู้เสียหายแล้วก็ประสานงานตำรวจ นะครับเขาแจ้งอยู่แล้วเพียงแต่วันนี้พรุ่งนี้แหละ นะครับเพราะนั้นขอให้มั่นใจครับ นะครับบางคนบอกไม่เข้านะมีนักกฎหมายทนายความบางคนนะครับ นะครับนะก็เป็นพวกแบบอ่านะพยายามให้คำแนะนำอ่าเข้าข้างอ่าผู้ต้องหา ก็หวังว่าเดี๋ยวคงจะมาจ้างเขาเงินเขาเยอะไอ้พวกนี้เงินมันเยอะมันมีพันล้านก็บอกโอ้ยไม่เข้าแล้วครับ คดีนี้เขามีสินค้าครับ สินค้าก็มีจริงครับแต่เขาเอาไปใช้บังหน้า นะครับบังหน้าเข้าใจไหมคือทำเป็นสั่งผลิตสินค้ามีสินค้าอะไรต่างๆมีคนมาเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าเพราะใช้ในการบังหน้า นะ ใช้ในการบังหน้าแล้วก็จ้างดารามาเป็นผู้ดูแลเกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์ก็โอ้โหสินค้าเราดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ต่างมันสินค้ามีแต่บังหน้าตำรวจก็บอก มันบังหน้ามันไม่ได้ค้าขายจริงนะเวลาเสียสองแสนห้าเนี่ยเขาก็ไม่ได้พอจ่ายสองแสนห้าปุ๊บหลักการซื้อขายเนี่ยก็ต้องส่งมอบสินค้า หรือภาษากฎหมายเขาเรียกโอนกรรมสิทธิ์ส่งมอบสินค้าให้กับลูกค้าคดีนี้เขามีส่งมอบสินค้าที่ไหนแล้วไม่มี เขาเก็บสองแสนห้าก็คือค่าอะไรอ่ะ เอาเงินมาลงทุนพอจ่ายสองแสนห้าคุณถึงจะมีสิทธิ์ไปแนะนำลูกค้าหรือมีสิทธิ์ไปหลอกคนก็แล้วแต่จะมอง จ่ายเงินก่อนสองแสนห้า นะครับนะเข้ามากดไลค์กดแชร์พี่เดย์ด้วย นะผู้เสียหายแล้วก็ชาวโซเชียลต้อง save พี่เดย์ไว้ นะมีคนอย่างกูนี่แหละ จะไม่มีใครกล้าล้มคดีถึงแม้จะมีข่าวลือว่ามีนายพลตำรวจ ที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันอยู่เบื้องหลังบริษัทนี้ก็ไม่ต้องกลัวครับเชื่อกูกูพูดแม่งทุกวันน่ะแล้วกูมั่นใจผบ.ตร.คนใหม่มั่นใจผู้บัญชาการสอบสวนกลางมั่นใจผู้การปคบว่าเขาเอาไอ้พวกนี้ติดคุกแน่ นะมีนักกฎหมายที่พยายามเชียร์ผู้ต้องหานะนะก็ไม่รู้ว่ารับจ้างมาหรือเปล่าหรือหวังว่าเขาจะจ้างตัวเองเพราะเงินแม่งเยอะ สมัยนี้นะครับเป็นทนายความนะครับถ้ายืนเคียงข้างผู้เสียหายเนี่ยเงินไม่ค่อยได้หรอกเพราะว่าอะไรโดนโกงไปหมดแล้วอย่างพี่เดเนี่ยยืนเคียงข้างผู้เสียหายเนี่ยไม่ค่อยได้ตังค์หรอกครับ แต่ถ้ายืนเคียงข้างผู้ผู้ต้องหาเนี่ยเงินเยอะค่าทนายเยอะห้าล้านสิบล้านเนี่ยสบายนะครับเพราะฉะนั้นก็หลายคนก็ไปยืนเคียงข้างผู้ต้องหากันเยอะ นะแต่พี่เดก็ไม่ได้ใช้เงินเยอะ นะครับไวน์เวยก็ฟรีครับวันๆก็นะวันละขวดสองขวดเนี่ยอาทิตย์แล้วอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยหลายขวดนะแดกเข้าไปจนจะโอ้โหนะโรคไตแดกแล้วนะนะเพราะฉะนั้นมีนักกฎหมายบางคนบอกเขามีสินค้า นะครับเขามีการซื้อขายจริงมีสัญญาจริงอะไรจริงเพราะฉะนั้นเขาหลุดไม่จริงนะครับ นะมึงอย่ามาเถียงแทนโจรเลยกูจะบอกมึงเลยนะกูคุยกับตำรวจแล้วถึงแม้มึงมีสินค้านะมึงก็ทำขึ้นมาเพื่อบังหน้ามึงไม่ได้มีการขายสินค้าจริงมึงไม่ได้มีการส่งมอบสินค้าจริงเขาไปตรวจสต็อกแล้วมึงมีมึงเนี่ยค้าขายเจ็ดแปดพันล้านมีคนแพ็คของอยู่สองคนเนี่ย นะเขาตรวจสต็อกแล้วมึงไปซื้อมาจากไหนผลิตจากไหนแล้วมันเสร็จแล้วเดี๋ยวไอ้พวกสำนักงานมันไอ้พวกบัญชีการเงินผู้ตรวจสอบเขาก็เรียกมาสอบพอเรียกมาสอบแล้วมึงร่วมกันกระทำความผิด นะครับมึงก็ติดคุกแวตภาษีมูลค่าเพิ่มอะไรต่างของเขิงไม่ส่งมึงก็ทำบัญชีเท็จอีกทำบัญชีเท็จแล้วก็มึงก็โดนสรรพากรอ่าอ่าตำรวจบอกสรรพากรเขาก็สอบแล้วตอนนี้เขารวบรวมหลักฐานเดี๋ยวเขาก็โดนเล่นภาษีย้อนหลังมึงนะไอ้บัญชีมึงก็โดนฝ่ายไอ้ผู้ตรวจสอบก็โดนไอ้คนดูแลสต็อกก็สต็อกลม นะพอสต็อกลงไม่มีสินค้าจริงโอ้โหมึงขายไปยอดขายเท่าไหร่อ่ะ เจ็ดพันห้าร้อย ล้าน นะครับเท่าที่ผมทราบเนี่ย เจ็ดแปดพันล้านเนี่ยไหนมึงเอาหลักฐานนี่มึงไปผลิตสินค้าที่ไหนมาขาย เจ็ดพัน ล้านมึงหาไม่ได้หรอกตอนนี้ นะครับนะก็ฝากตำรวจนะครับเห็นแหล่งข่าวก็บอกว่าควรจะยึดหนังสือเดินทางพวกบอสนี่ไว้นะกลัวแม่งจะเดินทางไปดูไบ นะครับเออไปดูไบนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาก็มีอดีตนายกรัฐมนตรีก็ไปอยู่ดูไบแล้วปลอดภัย นะนะครับก็ต้องระวังนะว่าว่าหนังสือเดินทางมันจะเดินทางไปดูไบเพราะว่า เจ็ดพัน ล้านเนี่ยมึงไปหามาสิ มึงได้สั่งบริษัทไหนผลิตสินค้า เจ็ดพัน ล้านไม่มีหรอกครับแหล่งข่าวตำรวจที่กูได้มาเนี่ย นะครับแล้วมึงขายของตั้งเจ็ดแปดพันล้านเนี่ยมีคนแพ็คของอยู่สองคันสองคนมึงแพ็คกันทันเลยสองคนเนี่ย นะครับ นะนะครับนี่แค่ออเดอร์มาเนี่ยพี่เดก็พูดให้เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์พี่เดด้วยไม่ใช่หาเข้ามาดูกันอย่างเดียวแล้วไปไม่เชียร์พี่เดเลยพี่เดก็ ขออนุญาต ทำหน้าที่แทนโฆษกตำรวจนะครับอ่านะครับก็เรียกประมาณนี้แหละครับเพราะฉะนั้นมึงก็ไปหาหลักฐานมาสิใครผลิตให้มึงแล้วก็ผู้จัดการฝ่ายการเงินบัญชีเนี่ยเดี๋ยวแม่ก็โดนแจ้งข้อกล่าวหา นะครับตอนนี้ตำรวจเขาก็ไปถ่ายรูปหน้าบ้านกันไปแล้ว นะใครบ้างอะไรบ้างนะครับนี่ผมบอกให้เลยเนี่ยกูเฉลยให้เลยนะ ไม่มีใครเขาเฉลยมีกูเนี่ยคนเดียวนะกล้าเฉลยเพราะกูอะไรมีส่วนได้เสีย เป็นทนายความของผู้ต้องของผู้เสียหายเพราะฉะนั้นผู้เสียหายทั้งหลายก็ติดตามเพจพี่เดไว้ไม่ต้องห่วงหรอกครับ นะมึงขายไปเจ็ดพันกว่าล้านน่ะ ขอหลักฐานการจ้างผลิตนะโรงงานไหนแม่งจะ ผลิตอาหารเสริมกาแฟกาแฟเจ็ดแปดพันล้านมีไหม นะถ้ามึงทำเอกสารปลอมแวตปลอมสรรพากรก็เล่นมึงอีก ติดคุกนะครับ หลบเลี่ยงภาษีเนี่ยครั้งละเจ็ดปีแล้วแวตปลอมอีกครั้งเท่าไหร่วะเดี๋ยวกูดูก่อนจะได้บวกโทษว่าไอ้บริษัทนี้แม่งจะติดคุกกันทั้งหมดหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูคำนวณก่อน อืม นะเออ ทำใบกำกับภาษีปลอมติดคุกกี่ปีนะครับไปดูนะ นะครับ นะครับใบ ใบกำกับภาษีปลอมสรรพากรปรับติดคุกเจ็ดปีโอ้ยนะครับเพราะฉะนั้นก็บริษัทนี้แม่งไม่รู้จะเหลือหรือเปล่าแม่บ้านพานโรงจะเหลือหรือเปล่าเนี่ย นะครับนี่นะครับเนี่ยมันเดี๋ยวดูนะครับมันต้องทำใบกำกับภาษีคุณขายสินค้าแล้วไม่ออกใบกำกับภาษีคุณก็โดนไปสิแล้วคุณขายมาเท่าไหร่ล่ะ สามแสนคนสามแสนครั้งแม่งมากกว่านั้นอ่ะแล้วแล้วคุณได้มีการออกใบกำกับภาษีไหม ถ้าคุณไม่ได้ออกเลยก็ติดคุกหัวโตตั้งแต่ประธานกรรมการฝ่ายไอ้อะไรอ่ะบัญชีการเงินสำนักงานบัญชีผู้ตรวจสอบแม่งโดนถอนใบอนุญาตอ่ะ โอ้โหนี่นี่กูกูกูแค่เรื่องเล่าเล็กๆน้อยๆเนี่ย โอ้โห สยองไหม นะครับ นะครับเอ่อก็ฝากทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติดูทางช่องทางธรรมชาตินะครับนะครับช่องทางธรรมชาติต่างๆว่าจะมีคนนั่งเรือไปไหมเหมือนกับเสียอะไรว่าเสียแป้งหรือเสียอะไรไม่รู้นะ เสียแป้งอืม นี่ก็นะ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 ครับระวังนะครับเสียแป้งนะครับ นะครับระวังจะไปแบบเสียแป้งออกทางทะเลแม่ตาดูนะครับแถวแถวจันทบุรีตราดสระแก้วนะครับแม่สงแม่สอดต้องดูก็ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่าสถานการณ์เนี่ยผมดูแล้วแม่งไม่น่าจะเหลือ นะครับทั้งตำรวจทั้งสรรพากรทั้งปปงปปงนี่ก็ตั้งแท่นรอแล้วเดี๋ยวก็ทำเรื่องอายัดธุรกรรม นะครับโอ้โหงานนี้แม่งบันเทิงเลยครับจะมีนายพล ที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์อยู่เบื้องหลังก็ช่วยไม่ไหวมีนักการเมืองสีเทาช่วยก็ไม่ไหวแล้ว นักการเมืองเทาๆก็มีไม่กี่คนหรอกมาเดากันได้ไม่ยาก นะครับเนี่ยเมื่อวานนี้อุตส่าห์นะครับบอสกันเนี่ยไปสนามกอล์ฟของเจ้าของเบียร์ชื่อดังนะสนามได้อะไปเช็คดูเนี่ยเจ้าของเบียร์ชื่ออะไร นะผมจะรู้อยู่เขาเป็นเพื่อนกันบางคนถามว่าบอสกันเนี่ยทำไมเขาไปแถลงข่าวที่สนามไดกอล์ฟประหยัดบอสกันเป็นคนขี้เหนียวได้ข่าวมา โดยทั่วไปเวลาเขาแถลงข่าวระดับดาราขนาดนี้